สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 26 มกราคม 2568 นะคะ แม่เพ็ญก็กลับมาทักทายสบายดีกับ FC ทางช่องคือเก่านะคะ เพื่อที่จะมานำเสนอนะคะ แม่เพ็ญได้มาแล้วค่ะ แนวทางลาวพัฒนาเนาะ ของ @ มารวย @ อ้อยพารวย และพ่อช่างคมนะคะ คลิปนี้จะเป็นแนวทางลาวพัฒนาของสามสำนักนะคะ ผู้ใดมักผู้ใดชอบแนวทางของสามอาจารย์นี้ สามสำนักนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนมาทางช่อง YouTube ได้ทุกเมื่อทุกเวลาเด้อจ้าเนาะ ฝากด้วยค่ะ ทุกๆอาจารย์ ทุกๆสำนักที่คิดค้นสูตรคำนวณตัวเลขมาให้ FC ทางช่องทุกๆมื้อทุกๆวันก็ให้มาเพื่อเป็นแนวทางนะคะ FC ค่ะ ก่อนจะเสี่ยงซื้อต้องพิจารณาและเบิ่งให้ละเอียดก่อนเนาะ เทียบใส่หลายๆสำนักก่อนว่าเฮาควรจะตัดสินใจเล่นตัวใดนะคะ เนาะ ส่วนแม่เพ็ญก็อยากจะมีคำแนะนำกับ FC ทางช่องหน่อยๆหนึ่งเนาะค่ะ ถ้า FC มักก็ตาม บ่มักก็ผ่านได้เนาะ สำหรับแม่เพ็ญนะคะ แม่เพ็ญสังเกตเบิ่งแนวทางฮานอยนะคะ แนวทางฮานอยจะชอบมาตัวเก่าเดิมๆ ซ้ำๆ วนไปวนมานะคะ ถ้ามันออกตัวใดมันจะออกอยู่นั่นวนไป 3-4 มื้อ 5 มื้อนะคะ ถึงจะปรับเปลี่ยนไป ถ้าว่าเบิ้ลมา เบิ้ลจะเบิ้ล 2 มื้อหรือ 3 มื้อนะคะ FC ถ้าวันไหนหวยลาวพัฒนาออก ให้ FC สังเกตผลฮานอยนะคะ ฮานอยออกเสร็จปุ๊บ ให้ FC เข้าไปเบิ่งเลย ผลฮานอยมันมาตัวใดเด่นกว่าหมู่นะคะ ให้ FC ทางช่องจับตัวนั้นไปเล่นนะคะ เนาะ หรือว่าจะจับทั้งหกคู่ของสามฮานอยไปเล่นก็ได้นะคะ เอาตัวละเล็กละน้อยกันไว้นะคะ ถ้าว่าบ่มักอะ เพราะว่าฮานอยจะชอบไปออกลาว ห้างวดติดต่อกันแล้ว งวดเมื่อวานนี้ งวดเมื่อก่อนนี่แม่เพ็ญก็สังเกตมาหลายงวดติดต่อกันแล้วเนาะ แม่เพ็ญก็เลยเอาไปซื้อนะคะ เด่นที่ 0 แม่เพ็ญก็จับเอาตัวที่ 0 นะไปซื้อเนาะ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ แม่เพ็ญก็ได้หน่อยนึงเนาะ แม่เพ็ญซื้อหน่อยๆ กันไว้ ไว้เบิ่งเนาะ ไว้ลุ้นนำกับ FC ทางช่องนั่นล่ะเนาะ นี่ค่ะ อยู่หน้าบ้านคือเก่านะคะ เอาดอกไม้สวยๆ งามๆ มาฝาก FC ทางช่องค่ะ กล้วยไม้กำลังบานนะคะ เดี๋ยวแม่เพ็ญจะหามาซื้อมาติดใส่อีกนะคะ ให้มันลุ่มกันขึ้นนะเนาะ แม่เพ็ญติดใส่เนี่ย จะได้สดชื่นสบายหูสบายตานะคะ เห็นต้นไม้เห็นดอกไม้เนาะ ตื่นเช้ามาก็เห็นดอกไม้บานสะพรั่งอยู่หน้าบ้านก็ โอ้ย มีแฮงมีกำลังใจ คือว่ามีความสุขนะคะ FC เนาะ คลายเครียดไปพร้อมกันเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาเนาะ ของสามสำนักกันก่อนนะคะ แต่ว่าคลิปนี้แม่เพ็ญได้แนวทางฮานอยของสุดใจพารวยมาแล้วนะ ฮานอยรวมนะคะ ของสุดใจพารวยมาแล้ว แม่เพ็ญจะลงพร้อมคลิปนี้ให้ FC ทางช่องได้เบิ่งกันเนาะ ฮานอยรวมวันที่ 26 นะคะ แต่ลาวพัฒนาเป็นวันที่ 27 นะคะ นี่ค่ะ ตามนี้ค่ะ อ่ะ นี่เนาะค่ะ FC ไม่ใส่ละ เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อค่ะ เดี๋ยวแม่เพ็ญจะให้ FC ทางช่องนะคะ มาเบิ่งเอาแนวทางฮานอยของสุดใจพารวยไปก่อนนะคะ เพราะว่าฮานอยของสุดใจพารวยจะเป็นของวันนี้นะคะ เพราะว่าเพิ่นมาช้าเนาะค่ะ แม่เพ็ญลงคลิปไปแล้วของทุกสำนัก สุดใจพารวยเพิ่งส่งมาให้ ก็เลยจะลงพร้อมคลิปนี้ให้เนาะ อ่ะ แนวทางฮานอยรวมของสุดใจพารวยวันที่ 26 นะคะ FC เขียนผิดแล้วนะ ของมื้อนี้ค่ะ 26 ค่ะ 26 มกราคม 2567 วันนี้นะคะ วันอาทิตย์นะคะ ฮานอยรวมของสุดใจพารวยค่ะ ให้วิ่งรูดบนล่าง 3 ฮานอยนะคะ 9 เม็ดเดียวนะคะ วิ่งรูดบนล่าง 3 ฮานอย 9 เม็ดเดียว จับคู่ 93 94 95 30 40 50 นะคะ ให้มาหกคู่เหมือนเดิมนะคะ แคปหน้าจอเอาค่ะ FC ฮานอยรวมวันนี้เนาะ ของสุดใจพารวย วิ่งรูดบนล่าง 9 เม็ดเดียว จับคู่ 93 94 95 30 40 แล้วก็ 50 นะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะว่าแม่เพ็ญบ่ลงให้นะคะ ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ก็จะเห็นเนาะ ฮานอยรวมของสุดใจพารวยวันนี้เนาะ ได้หรือยังคะ ไปต่อนะคะ เฮามาเบิ่งค่ะ ผลงานแนวทางนะคะ ลาวพัฒนาของสามสำนักนะคะ ว่างวดที่แล้วเนาะ ลาวพัฒนาเลขหกตัวนะคะ ออกที่ 083205 นะคะ 83205 เนาะ ห้าตัว สี่ตัวก็คือ 3205 สามตัวบน 205 สองตัวบน 05 สองตัวล่างก็คือ 32 นั่นเองนะคะ เฮามาเบิ่งค่ะ เจ้าแรกก็คือของแอดอ้อยพารวยนะคะ แอดอ้อยพารวยให้มาวิ่งรูดเด่นที่ 7 รอง 5 นะคะ เด่นที่ 7 รอง 5 ก็มาตัวรองนะคะ วิ่งรูดมาตัวรองเนาะ ก็คือ 5 นั่นเอง 5 บนเนาะ เพิ่นจับคู่เสียดายเนาะ ให้ 50 เลขออก 0 ให้ 51 เลขออก 05 เนาะ เสียดายชุดวินบ่มีเลข 0 นะคะ ถ้ามีเลข 0 ก็จะเข้าบนล่างนะคะ FC เนาะ นี่ค่ะ เพิ่นจับคู่บ่เข้า แต่ว่าชุดวินมาด้วยกันอยู่เนาะ ก็คือ 32 ล่างนั่นเองนะคะ ของแอดอ้อยพารวยเนาะ ชุดวินทั้งฮานอยและลาวพัฒนาเข้าทุกงวดนะคะ ให้ FC ทางช่องเบิ่งค่ะเนาะ เลขชุดวินของแอดอ้อยพารวยแม่นๆ นะคะ บ่พลาดจักเทื่อเนาะ แต่ว่าก็หลายคู่แน่ ได้อะไรมา ข้าวโพด โอ้ ได้ข้าวโพดมาคุณนะ ถือข้าวโพดมาสองฝัก <laughs> คำแพงแกไปไหนมา
ไปหาย่าจอมมา
ไปหาย่าจอมมา โอ้ ทำไมเก่งจังเลยอ่ะ คำแพงเนี่ยนะ
แล้วก็กลับมาที่บ้านเลย
โอ้ คำแพงก็กลับมาแต่บ้านเลย เก่งจังเลย มาคนเดียวเหรอ
มาคนเดียว
โอเค เก่งมากค่ะ
เนี่ย
ไปเล่นก็ดูรถด้วยนะ ดูถนนดูรถด้วยนะ เวลารถมาก็แอบแอบเข้าข้างทางนะ อ่ะ ไปเล่นตรงนู้นไป แม่จะทำงาน อ่ะ เนาะ มาเบิ่งของแอดมารวยต่อเลย งวดที่แล้วแอดมารวยวิ่งรูดเด่นที่ 9 รอง 2 เนาะ แอดมารวยตัววิ่งตัวรูดก็มาตัวรองเช่นกันนะคะ นี่ค่ะ จับคู่ก็เข้าที่ 23 นั่นเองเนาะ เลขออก 32 ล่างนะคะ ของแอดมารวยค่ะ เนาะ จับคู่ก็เข้านะคะ คำแพงเอ้ย แกงส้มวุ่นวาย อ่ะ ไป ไป นี่ค่ะ เนาะ ทำงานกับแม่เพนก็จะรอ อดใจรอแน่เนาะค่ะ เพราะว่ามีตัวยุ่งตัวป่วนอยู่ มาเบิ่งของพ่อช่างคม ให้มางวดที่แล้ววิ่งรูดเด่น 3 รอง 2 มาด้วยกันอ่อมหล่อมล่างเลยนะคะ เลขออก 32 ล่างนะคะ ของพ่อช่างคมเนาะ วิ่งรูดมาด้วยกันเลยนะคะ เฮาเบิ่งผลงานของทั้งสามอาจารย์แล้ว ก็มาเอาตัวเลขของเพิ่นวันที่ 27 วันจันทร์พรุ่งนี้นะคะ เนาะ แม่เพ็ญลงคลิปให้แต่มื้อนี้เนาะ อย่าลืม ผู้ใดที่บ่เห็นมื้ออื่นนะคะ ก็จักสิบอกจังใดเนาะ <laughs> ให้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ค่ะ แม่เพ็ญลงคลิปใดไปจะได้เห็นเนาะ เพราะว่าอาจจะคลิปอื่นทับถมไปเนาะ มาเบิ่งค่ะ @ อ้อยพารวยให้มาลาวพัฒนางวดวันที่ 27 มกราคม 2568 ตรงกับวันจันทร์นะคะ วิ่งรูดบนล่างให้มาเด่นที่ 8 รอง 3 นะคะ ชุดวินงวดนี้มี 305 789 นะคะ จับคู่มี 83 87 86 80 91 37 35 30 30 71 และ 97 ก็จะเน้นที่ 83 87 86 37 และ 71 นะคะ ส่วนชุด 3 ตัวบน 786 386 138 แล้วก็ 055 ระวังเบิ้ลเพิ่นว่าเนาะ @ อ้อยพารวยว่าให้ระวังเบิ้ลก็คือ 33 55 88 ถ้าเพิ่นว่าให้ระวังเบิ้ลกะ FC ทางช่องกะรูดเบิ้ลไว้เลยนะคะ ตัวละบาท 2 บาทไปจั่งซั้นละเนาะ กันทุนไว้ค่ะ ส่วนงวดที่ผ่านมาแอดอ้อยวิ่งรูดเข้าตัวรองนะคะ ส่วนชุดวินมานำกันด้วยกันก็คือ 32 ล่างนั่นเองเนาะ เพิ่นจับคู่ให้บ่เข้านะคะ งวดที่แล้ว ชุดวินมานำกันอยู่ วิ่งรูดก็เข้าเนาะ งวดนี้ให้มาวิ่งรูดเด่นที่ 8 รอง 3 ชุดวินมี 305 789 เดี๋ยวเทียบให้เบิ่งก่อนเนาะ จับคู่ 83 87 86 80 91 37 35 30 71 แล้วก็ 97 เน้นให้ห้าคู่เหมือนเดิม ก็คือ 83 87 86 37 และ 71 ส่วนชุด 3 ตัวบน 786 386 138 และ 055 ส่วนปิดท้ายด้วยระวังเบิ้ลเนาะ เพิ่นว่า 33 55 88 นั่นเองนะคะ ได้แล้วเจ้าหนึ่ง อาจารย์หนึ่ง สำนักหนึ่งก็ไปต่อนะคะ มาต่อที่แอดมารวยค่ะ งวดนี้ให้วิ่งรูดบนล่างมา เด่นที่ 4 รอง 5 นะคะ เด่นที่ 4 รอง 5 จับคู่ 49 59 46 56 43 53 41 51 47 57 ก็จะเน้นที่ 41 กับ 47 นะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปแม่เพ็ญจะนำเสนอแนวทางรัฐบาลไทยของแอดมารวยให้กับ FC ทางช่องนะคะ งวดที่แล้วเพิ่นให้มาก็เข้าที่ 79 บนตรงๆ เลยเนาะ เพิ่นให้มาเนาะ งวดนี้ได้มาแล้วเหมือนเดิมเลย เพิ่นบ่ได้ให้หลายคู่นะคะ ให้ชุดเดียวจบเลยเนาะ งวดที่ผ่านมาของ @ มารวยก็จับคู่ให้เข้านะคะ ก็คือ 23 เลขออก 32 ล่างเนาะ ตัววิ่งตัวรูดเข้าตัวรองนะคะ ส่วนงวดนี้วิ่งรูดเด่นที่ 4 รอง 5 จับคู่ 49 59 46 56 43 53 41 51 47 แล้วก็ 57 เน้นที่ 41 กับ 47 นะคะ แคปหน้าจอค่ะ ได้กันหรือยังคะ FC ไปต่อของพ่อช่างคมกันเลย วันนี้พ่อช่างคมให้มาลาวพัฒนาวิ่งรูดเด่นที่ 4 รอง 3 นั่นเองนะคะ วิ่งรูดเด่นที่ 4 รอง 3 จับคู่ เลขติดเนาะ เลขติดก็จะมี 789 ค่ะ งวดนี้เลขติดมี 789 เนาะ จับคู่ 37 38 39 47 48 49 เน้นที่ 48 กับ 49 ส่วนชุด 3 ตัวบน 047 แล้วก็ 849 เนาะ เน้นที่ 849 นั่นเองนะคะ ส่วนงวดที่แล้วของพ่อเนาะ วิ่งรูดกอดข้อกันมาล่างเลยเนาะ 32 ค่ะ งวดนี้พ่อให้มาใหม่แล้ว วิ่งรูดเด่นที่ 4 รอง 3 นะคะ เลขติดมี 789 เหมือนเดิมนะคะ จับคู่ 37 38 39 47 48 49 ก็จะเน้นที่ 48 กับ 49 ชุด 3 ตัวบน 047 แล้วก็ 849 เนาะ เน้นที่ 849 เม็ดเดียวค่ะ จบคลิปนี้แล้วเนาะ แม่เพ็ญก็จะนำเสนอแนวทางรัฐบาลไทยเนาะ งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 ของ @ มารวยเนาะ ให้กับ FC ทางช่องได้เอาไปเบิ่งเป็นแนวทางกันนะคะ งวดที่แล้วของเพิ่นเข้าที่ 79 ตรงๆ นะคะ รัฐบาลไทยของ @ มารวยเนาะ คลิปนี้แม่เพ็ญก็ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ เฮงๆ รวยๆ ลาวพัฒนางวดวันที่ 27 เนาะค่ะ แตก 3 ตัวตรงๆ เด้อค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ